อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ อ่าอันนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ อ่าต่อจากคลิปที่แล้วนะครับพอดี ปิดไว้นะครับ คันนี้วิ่ง หนึ่งแสนหกพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดกิโลนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าครับ อ่าอันนี้ซ่อมแร็คเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ได้ประกอบใส่ต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะอันนี้ได้ประกอบเรียบร้อยแล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายช่วงที่ ใส่ประกอบนะฮะ เอ่อคันนี้มีอาการดังที่แหลกนะครับก็คือเวลาเราเขย่าอย่างนี้นะฮะ จะดังใต้แป้นเบรกนู่นเลยนะครับด้านล่างนะฮะ ค่อนข้างหลวมเยอะอันนี้หายไปแล้วนะครับเพื่อนๆเอ่อเราจะไม่ได้ยินเสียงแล้วนะครับ ก็สรุปได้ว่าอันนี้มีซ่อมแหลกแล้วก็เปลี่ยนยางเบ้าโช้คทั้งสองด้านนะครับด้านซ้ายและด้านขวานะครับเพื่อนๆ อ่าอันนี้เดี๋ยวเราจะไปลองกันนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ได้มาทดสอบแล้วนะครับ อ่าอันนี้เราจะเห็นว่าพวงมาลัยกระชับมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ทางปูนขรุขระไม่มีเสียงแล้วนะครับปกตินี่จะกุ๊ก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 ลั่นเลยนะครับเพื่อนๆอ่านี่นะครับไม่มีเสียงเลยนะครับเงียบสนิทเลยนะครับเพื่อนๆเวลาเราขับเนี่ยนะฮะจะรู้สึกได้ว่ากระชับมากยิ่งขึ้นนะครับเวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพวงมาลัยก็จะตีกลับเป็นปกตินะครับ เพื่อนๆอ่าอันนี้นะฮะหลังจากซ่อมแล้วก็จะรู้สึกว่า มันกระชับมือแล้วก็คมมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆขับสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่า Vios ปี สองพันสิบสอง นะครับเพื่อนๆอ่า โอ้ Vios ตัวนี้แรงดีนะครับเพื่อนๆ เหยียบพุ่งปู๊ดเลยนะครับใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆอ่านี้นะครับเสียงไม่มีแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ ก็เป็นนั้นว่าจบเรียบร้อยนะครับอ่านี่คือลูกระนาดดูนะครับ เห็นไหมครับไม่มีเสียงเลยนะครับเพื่อนๆ เอ่อคันนี้ก็ได้เปลี่ยน ซ่อมแหลกนะครับพร้อมกับเปลี่ยนยางเบ้าโช้คนะครับ ส่วนปีกนกแล้วก็ลูกหมากกันโคลงยังใช้ได้อยู่นะครับ อ่านิดหน่อยก็ ใช้ได้อยู่แล้วเพื่อประหยัดเซฟให้ลูกค้านะครับเพื่อนๆ อ่านี่นะฮะ เห็นไหมครับเพื่อนๆจะไม่มีโทษทีนะครับมือดำไปหน่อยนะ <laughs> อ่านี่นะฮะจะไม่มีเสียงเลยนะครับเพื่อนๆ ตอนยังไม่ได้ซ่อมเสียงค่อนข้างดังมากเลยนะครับ ดังน่ารำคาญมากเลยนะครับเพื่อนๆอ่านี่นะฮะขึ้นลูกระนาดไม่มีเสียงแล้วนะครับ เงียบสนิทนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเลี้ยวดูว่าพวงมาลัยตีกลับเป็นปกติหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ คือลูกระนาดนะครับอ่านี่ฮะไม่มีเสียงเลยนะครับเพื่อนๆ อ่าถ้าเพื่อนๆสนใจแหลกหลวมมีการเสียงดังหรือว่าวิ่งและแสนกิโล ก็นำมาเช็คตรวจสอบได้นะครับ อย่าปล่อยให้หลวมนะครับเพื่อนๆ เวลาเราขับ เราก็จะเกิดความมั่นใจนะครับเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวเราลองเลี้ยวดูนะครับ อ่านี่นะพวงมาลัยตีกลับเป็นปกตินะครับเพื่อนๆ ขับค่อนข้างสนุกนะครับ เพราะว่าจะเกิดความมั่นใจแล้วก็กระชับมือนะครับ ไม่จะไม่มีอาการหลวมคอนะครับเพื่อนๆ อ่านี่นะฮะ อ่าครับเพื่อนๆก็สรุปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถส่งมอบลูกค้าได้เรียบร้อยแล้วนะครับเออถ้าเพื่อนๆมีรถ Vios ปี ไหนก็ได้นะครับ ที่มีแหลกพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ อย่าปล่อยให้เสียงดังนะครับเพื่อนๆอ่าให้นำรีบมาตรวจเช็คซ่อมได้เลยนะครับ เมื่อเราซ่อมแล้วนะครับ เราก็จะรู้สึกว่า พวงมาลัยกระชับมากยิ่งขึ้น ขี่สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆอ่าก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ